ประสบความสำเร็จไปไม่น้อยเลยนะคะ กับโครงการสุดยอดแนวคิดธุรกิจคนรุ่นใหม่ออมสินจากร้อยสู่เงินล้านปี 2 ซึ่งได้จัดกิจกรรม RoadShow มาที่ภาคตะวันออก ทีมงานนะคะ บุกไปที่วิทยาลัยอาชีวะออมสินอุปถัมภ์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากน้องๆค่ะ จากนั้นนะคะก็ตระเวนต่อมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ซึ่งได้พบคนรุ่นใหม่ ก็มีแนวคิดอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะธนาคารออมสินนะคะก็ได้มานำเสนอโครงการออมสินจากร้อยสู่เงินล้านนะคะ มุ่งเน้นให้นิสิตนักศึกษาออกแบบวางแผนไอเดียสร้างสรรค์นะคะ ในการเป็นผู้ประกอบการหรือเถ้าแก่ใหม่นะคะ
ปีที่แล้วนะครับผมก็ส่งผลงานมาแล้วรอบนึงแต่ก็พลาดไปนะครับ ก็หลังจากวันนี้ก็ได้ฟังแล้วก็ได้พบแล้วว่าเรามีอุปสรรคตรงไหนบ้างแน่นอนครับ ปีนี้เราเจอกันแน่นอนครับ